สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะ เช้านี้ก็ ทำความสะอาดกรงดูแลเด็กๆเปลี่ยนทรายแมวแล้วก็เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหารให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็เอาน้องบุญเงินค่ะ มาเล่นด้วยนะคะ เล่นได้สักพักนะคะ ก็เอาเด็กๆเข้าไปกินอาหารค่ะ ใส่ชุดสวยๆที่คุณยายหมอส่งมาให้นะคะ กราบขอบพระคุณคุณยายหมออีกครั้งค่ะ เนี่ยค่ะ ชุดสวยสีชมพูน่ารักเลยนะคะ เอามาเล่น เอามาเล่นคนเดียวก่อนเมื่อวานนี้เป็นพี่บุญชูนะคะ เนี่ยค่ะ ยังกระดุกกระดิกยังไม่คุ้นนะคะ ค่ะ ก็มาเล่นกับเด็กๆข้างในกรงนะคะ ก็เอา อุโมงค์ค่ะมาให้กับเด็กๆเล่นในวันนี้นะคะ จะได้ผ่อนคลายเลยอ่าแม่น้อยจะมาเล่าว่าอ่า มาอัปเดตนะคะ มาอัปเดตเรื่องของน้องบุญทองนะคะ น้องบุญทองแม่น้อยเมื่อเช้าก็ป้อนยาแล้วนะคะ คือ ไม่ได้ลงไม่ได้ทำคลิปนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าน้องจะดิ้นดิ้นนะคะ ก็ไม่ถนัดนะคะ ถึงจะมีขาตั้งกล้องก็ต้องปรับ แต่ว่าก็เลยไม่ถนัดก็เลยไม่ไม่เอาดีกว่า แล้วก็แม่น้อยก็เช็ดทำความสะอาดแผลให้กับน้องด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าทำได้ทำคลิปได้แม่น้อยจะทำให้ให้ทุกท่านได้ชมนะคะ อันนี้คือแม่น้อยเล่าให้ฟังนะคะ ว่า แม่น้อยก็ดูแลตามที่คุณหมอสั่งอย่างนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ห่วงใยเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ แม่น้อยมาเล่นกับเด็กๆค่ะ ตอนนี้ค่ะ ส่วนพี่ๆก็ กินอาหารนะคะ กินอาหารรอแม่นะคะ รอแม่ค่ะ จะเอาอุโมงค์อุโมงค์ตัวนี้นะคะ ไปให้กับพี่ๆเล่นด้วยนะคะ เปลี่ยนกันเล่นค่ะ เปลี่ยนกันเล่นนะคะ เปลี่ยนกันเด็กๆก็จะออกมาเล่น แม่น้อยก็จะอุ้มออกมาเล่นนะคะ บางส่วนแม่น้อยก็ตอนเย็น ให้ออกมาวิ่งเล่นอยู่นะคะไม่ได้ไม่ได้เยอะนะคะ ไม่ได้เยอะวิ่งไป คลิปนี้ทำยากนะคะ ถ้าเด็กๆได้วิ่งออกมานะคะ วิ่งออกหน้าบ้านนะคะ วิ่งออกหน้าบ้านค่ะ ไปกินหญ้าอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ที่ตกแมวนะคะ มีอุโมงค์ก็ไม่ค่อยจะสนใจเลยค่ะ <laughs> ผีเสื้อผีเสื้อฐานอ่อนนิดแล้วค่ะผ่านอ่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยค่อยเอามาเติมใหม่นะคะ นี้เราก็ มาชมหมิวน้อยกันต่อค่ะหมิวน้อยก็ ก็วัยกำลังโตนะคะ กินเก่งมากเลยค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะคะ รับชมคลิปของเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ หยอกกันนะคะหยอกกันตรงนั้นตรงนี้ตามภาษานะคะ เอา ชีวิตเด็กๆหมิวน้อยมาให้ทุกท่านได้ชม อย่าหยอกกันนะคะ ก็คลิปนี้แม่น้อยก็ขอบพระคุณค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ ไม่รู้ว่าถึงตอนไหน <laughs> คลิปแม่น้อย <laughs> ก็จะเล่นประมาณนี้ค่ะ เล่นประมาณนี้ค่ะ มีของเล่นก็จะมุดอยู่ในอุโมงค์ค่ะ อย่าง อย่างน้องบุญทองก็ไม่ยอมออกมานะคะ ได้มุดอยู่ที่อุโมงค์ อืม น่ารัก น่ารักค่ะ อยู่กับเขา เลี้ยงเราก็รักนะคะ เลี้ยงเราก็รักลูกเราค่ะ ลูกเราเราก็รักเราก็หวงนะคะ เป็นอะไรเราก็ต้องดูแลค่ะ มนุษย์แม่นะคะ มนุษย์แม่ <laughs> ชีวิตแม่น้อยก็ดูแลพ่อแม่แล้วก็ดูแลลูกๆค่ะ ดูแลลูกๆค่ะ ดูแลเท่าตามกำลังนะคะ เพราะว่า งานบางทีก็มีบ้างไม่มีบ้าง ที่จะมีรายได้เข้ามาอย่างนี้นะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่มีเมตตาทุกท่านนะคะ ที่เอ็นดูค่ะ ขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่ท่านทำในครั้งนี้ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหาร ไม่ว่าจะเป็นทรายแมว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่ารักษา แล้วก็เรื่องน้ำมันเติมน้ำมันพาเด็กๆไปรักษาอย่างนี้นะคะ ทุกสิ่งอย่างก็ล้วน ล้วนใช้ปัจจัยใน ในส่วนนี้ทุกอย่างเลยค่ะ หยอกกันนะคะ อยู่ในอุโมงค์ค่ะ แม่น้อยก็นึกว่าคลิปจะหมดแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณไปตั้งนานแล้ว <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ ดูไปนะคะ ดูไปยิ้มไปกับเด็กๆกับลูกของเรานะคะ วันนี้อากาศก็ร้อนนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็มีลมนะคะ ที่บ้านสามบุญค่ะ ร้อนแม่น้อยก็ไปซื้อน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ถ้าร้อนมากก็เปิดพัดลมให้เด็กๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อน้ำแข็งมาให้เด็กๆกิน คลายร้อนบ้างอย่างเงี้ยนะคะ นี่จะเป็นน้องบุญเงินนะคะ สนุกนะคะ เนี่ย อาจจะเป็นน้องบุญทอง พี่บุญชูค่ะ คลิปขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ